สวัสดีค่ะ สามีหนู Channel นะคะ ตัวนี้พี่โทนนะจ๊ะ พี่โทนจะตัวเล็กกว่าพี่ยักษ์เยอะมากนะคะแต่ความเชื่องอ่ะ
คนละพ่อคนละแม่
พี่โทนก็เชื่อง
คนละพ่อคนละแม่กัน
คนละพ่อคนละคนละแม่กันนะคะ พี่โทนเนี่ย เอ่อ พี่โทนเขา เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นลูกเทพนมนะคะ ป๊า พี่ว่าน กลัว เอาออกไป เอาองค์บากออกไป
อะไร
พี่ว่านเขาเอานกต่อเจ้าองค์บากอะค่ะ มาแขวนไว้ใกล้ๆ แล้วเขาร้องเขาคูใส่พี่โทน พี่โทนกลัวตัวเลือดเลือดตัวนิดเดียวเอง ตัวยิ่งเล็กอยู่เหรอลูก ตัวยิ่งน้อยอยู่ หนูก็ตัวเล็กเข้าไปใหญ่เลยเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนเขาดูลักษณะตัวหนูก่อนนะคะ ได้ไหมคะ ได้ไหม หนูจะบินไปไหนอีก ฮะ หนูจะบินไปไหนอีกนะคะ นี่อ่ะ ลักษณะพี่โทนนะคะ ลายก็สวยอยู่ สร้อยคอก็ ถือว่าใช้ได้สีเข้มนะคะ แต่ก็ยังไม่หนาเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นนกตัวเมียด้วย หางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าพี่พี่โทนดิ้นตกใจบ่อยนะคะ ความเชื่องเชื่องอยู่แล้ว ไม่ดื้อเหมือนพี่ยักษ์ นางไม่ดื้อนางเป็นนกเฉยๆนิ่งๆนะคะ เดี๋ยวแม่ขอให้เขาดูอกล่องหนูหน่อยได้ไหมหนูยังอยู่ไหมอกล่องอ่ะ เจ็บไหมล่ะ แป๊บหนึ่ง ขอทำใจแป๊บ พี่โทน ลงมาเร็ว เร็วลูก มาทำงานก่อน พี่ว่าน พี่ว่านดู ไม่ ไม่ยอมทำงาน <laughs> ไม่ยอมลงมาทำงาน มาทำงานก่อนลูกมา ลงมาเร็ว มันเก่ง ทำไมอะคะ เข้าอกอย่างเดียวเลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้นะลูก ทำงานก่อนค่ะ ทำงานก่อนนะคะ ยืนสวยๆค่ะ ยืนสวยๆค่ะ ยืนสวยๆนะคะ คนเก่งยืนสวยๆนะคะ นี่ อกล่องนะคะ แต่ก็ล่องไม่มาก ต้องรอดูตอนโตนะคะ ว่าเขาจะล่องไปขนาดไหนนะ
แข้งแตกเหมือนพ่อไหม
ไม่รู้อะ ดูเอง แตกไหม
ไม่เหมือนติดแม่
หรอ แข้งไม่แตก
พ่อแข้งแตกตลอดสองข้างเลย
อ่ะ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 
หัวยังมีจุดสีขาวๆอยู่เลย
นะ
เห็นปะกล้องโฟกัสไหม
ไม่ จะถ่ายยังไงเห็นนะ
มันก็ไม่โฟกัสหรอก
พี่ธงเขาจะมี พี่วันยกกล้องได้ไหมล่ะ
ไม่น่ารอด เสียงเข้ามาพอดีเลย
ไม่ได้อ่ะ หาไม่เจอแล้ว
เห็นปะ
ไม่ได้มองไม่เห็นหรอก
น่าจะไม่เห็น
หนูจะบอกว่าพี่โทนเป็นลูกเทพนมนะคะ เทพนมป่านะคะ แม่ก็เป็นนกป่านะคะ อืม พี่เขายกปีกนะคะ พี่เขาคือเจ้าบีใช่ไหมป๊าป๊า พี่คือเจ้าบี แล้วก็ตัวที่ยกปีกอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เจ้าเอคือก็พี่เขาเหมือนกัน แล้วก็มากลายเป็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วก็มาเป็นพี่โทนนะคะ นิสัยดีคนละอารมณ์กับพี่ยักษ์เลย เวลาเรียก เวลาเลี้ยงพี่โทนอะจะคนละอารมณ์กับพี่ยักษ์เลย แต่ตัวเขาเล็กกว่าเยอะเลย เป็นนกที่เชื่องมาก พี่โทนก็เชื่อง พี่ยักษ์ก็เชื่องค่ะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าจะเอาทำเป็นนกต่ออะ พี่โทนจะเป็นได้หรือเปล่า น่าจะเป็นต่อกระโจม กลัวจะเกิดประวัติไม่ดี น่าจะเป็นต่อกระโจมมากกว่า เนาะ เนาะลูกเนาะหนูว่านกรำคาญหนูแล้วล่ะ พี่โทนน่าจะรำคาญหนูแล้วล่ะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ หนูรำคาญแม่ไหม ฮะ แม่ถามจริงๆ หนูรำคาญแม่ไหม รำคาญแม่ไหม เชิดเชิดหน่อย เชิดหน่อย อกผายไหล่ผึ่งหน่อยลูก เออ ยืนสวยๆ ยืนสวยๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาแนะนำพี่โทนให้ดูสำหรับท่านใดที่ถามหาพี่โทนนะคะ พี่โทนเป็นตัวเมียนะคะ เอ่อ อนาคตนกต่อดินนะคะ ถามว่าขายไหม ถ้าเงินไม่มากพอก็ไม่ไปจ้า <laughs> ใครบอก ไม่หรอกนะลูกน้อง เดี๋ยวหนูจะลองแกล้งพี่โทนดู ไม่ขยับ ไม่ขยับ <laughs> จะตก ไม่ขยับ อยู่ได้ อยู่ได้ค่ะ พี่โทนนิสัยดี โอ้โห <laughs>
โอ้หมดขึ้นอีกเหี้ยเอ้ย
ชักรำคาญหนูแล้วดูแล้ว ค่อยๆค่อยๆย่องค่อยๆย่องจะขึ้นไหล ประสบผลสำเร็จที่ประจำ <laughs> มีใครเลี้ยงเชื่องแบบนี้มั่งคะ หนูเพิ่งเลี้ยงเชื่องแค่ พี่ยักษ์กับพี่โทน ที่ประสบผลสำเร็จคือพี่ยักษ์กับพี่โทนนะคะ แต่พี่อ้วนบอกว่าจะให้หนูเลี้ยงแบบเนี้ย เชื่องเชื่องแบบเนี้ย เพิ่มเพิ่มอีกเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็มีคนที่เขาอยากได้นกเชื่องเชื่องแบบนี้ โห หนูต้องเลี้ยงแบบพี่ยักษ์กับพี่โทน มันเหมือนอยู่ด้วยตลอดเวลาเลยนะ ต้องเอาออกมาเล่นทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย ก็ไม่วันหนึ่งแค่ไม่กี่นาทีเนาะพี่อ้วนเนาะ แต่เอาออกมาเล่นบ่อยให้เขาจำเสียงเราให้เขาจำหน้าตาเราให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่เชื่องกับหนูเวลาไปอยู่กับพี่ๆจะเชื่องแบบนี้หรอ เดี๋ยวจะลองเลี้ยงไว้ให้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องเราค่ะ สามีหนูชาแนลจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน จับหัวแม่งเลย